อยู่ไหนนะคะ
อยู่ Sendai ค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย
เอ่อ มาหาลิ้นวัวทานนะคะ แต่ก่อนจะไปลิ้นวัวเราจะไปหาที่ช้อปปิ้งก่อน
วันนี้วันนี้ช็อปไปเท่าไหร่แล้ว
รู้สึก รู้สึก accessory ความหนาวมันยังไม่พอ
อืม แต่ปากฉันฉ่ำมากเลย
ก็เธอทามาซะเยอะเชียว
กลัวปากแห้งไงอากาศมันหนาวตอนนี้มีประมาณสามองศา
ตอนนี้เนี่ยหน้าแห้งแล้ว <laughs>
ว่ะ
สวัสดีทุกคน เราชื่อตี้นะ ส่วนแฟนเราชื่อปาย เราสองคน คนขยันเที่ยว ทริปนี้เรากำลังเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่น โดยแผนหลักๆเอาไว้ที่ สาม เมืองครับ คือ Sendai ยามากาตะ และกลับมาที่ Tokyo วันนี้ก็คือวันแรกของเรา เที่ยวบินของเราออกเดินทางจากประเทศไทยเวลาประมาณตีสองสี่สิบ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หก ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนาริตะ เวลาท้องถิ่นก็ประมาณ สิบโมงสี่สิบห้านาที ครั้งนี้เป็นการเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สองของเราสองคนนะครับ ด้วยความที่ครั้งแรกเรามากับทัวร์แล้วติดใจ ครั้งนี้เราก็เลย plan ทริปเที่ยวเอง แปดวันเจ็ดคืน เอาให้จุกๆไปเลยครับ และด้วยความที่เราบิน flight เดียวกันกับครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งมี pain point ก็คือผู้โดยสารต่อคิวที่ตม.จำนวนมาก ครั้งนี้เมื่อประตูเครื่องบินเปิดเราก็รีบสาวเท้าไปตามป้ายทางออกเพื่อตรงไปที่ตม.เลยครับ ไม่รอช้าแล้วผมก็ได้เจอกับน้องโปเกมอนที่มารอต้อนรับเราที่สนามบินนาริตะนะครับ เหมือนเคยครับ อีวุย เนียส โกดัก คอยคิง เกราดอส นิโดคังเงะนะครับ เซนิกาเมะ น้องมิว ฟูจิกิดาเนะ และสุดท้ายน้องปิกาจู สาวกโปเกมอนฟินกันตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ
A few moments later.
อยู่ที่ไหนกันแล้วครับตอนนี้
สนามบินนาริตะผ่านตมแบบฉลุยแล้วเราก็กำลังจะไป
รถไฟเข้า Tokyo
ใช่ไหม ฉันชอบชอบเป็น
はい、どうぞ気をつけてください。
เราผ่านตม.มาด้วย คิว อาร์ Code นะครับ จากการลงทะเบียนในเว็บไซต์ Visit Japan ที่เราลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ก่อนออกเดินทางที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อรวมๆกับการที่เราออกมาจากเครื่องเร็วและไปต่อคิวแรกๆนะครับ เราก็ผ่านตม.อย่างฉลุยไวมากๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปรอรับกระเป๋า แล้วก็ไปผ่านศุลกากรนะครับ โดยการแสดง คิว อาร์ Code นะครับ จากเว็บไซต์ Visit Japan อันเดียวกันเลย จากนั้นก็พยายามมองหาป้าย train นะครับ เพื่อต่อรถไฟเข้าไปในเมือง Tokyo ครับผม
เรากำลังจะไปหารถไฟนะฮะ Wi-Fi ก็อยู่ตรงนี้ รถไฟ ก่อนอื่นเราต้องหา สำนักงาน เจ อาร์ เนาะ เราต้องไปแลกตั๋ว เจ อาร์ East ห้าวัน โอ้โห มันใกล้มากเลยทุกคน ไปแลกตั๋วกันนะ
สำหรับใครที่ซื้อตั๋ว เจ อาร์ East Pass นะครับ หรือ เจ อาร์ Y Pass นะครับ มาจากประเทศไทยก็สามารถมาตามหา เจ อาร์ East Office นะครับ เพื่อแลกตั๋วแข็งนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ และห้ามลืมก็คือการปริ้นตั๋ว เจ อาร์ East Pass ที่ซื้อมามาด้วยครับ และเมื่อเข้ามาถึงข้างในนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาถามนะครับ ว่าเราอาจจองตั๋วประเภทไหนมารวมถึงอธิบายวิธีการใช้และก็การนับจำนวนวันนะครับ ของตั๋วประเภทต่างๆซึ่งพอเราบอกว่าเราจะเริ่มใช้วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เพื่อซื้อตั๋วเอ่อ เน็ก นะครับ หรือนาริตะเอ็กเพรส เพื่อออกจากนาริตะเข้า Tokyo นะครับ เขาก็จะจองตั๋วรถไฟ Shinkansen รอบที่ใกล้ที่สุดกันให้เลยนะครับผม ซึ่งแบบบริการแบบ service ดีมากๆครับ อันนี้คือตั๋ว เจ อาร์ East ห้า วันนะครับ สำคัญมากห้ามหาย ส่วนอันนี้คือตั๋วระบุที่นั่งบน Shinkansen นะครับ นั่งตามที่ที่ระบุนะครับ
เรามาถึงก่อนเวลานะฮะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเร็วไปหมดเลยฮะ
ครับ
ผิดแผนหมดเลยฮะ
ครับ
แผนที่วางไว้ไม่เหมือนที่คิดไว้
วัยรุ่นไม่ได้แปรงฟัน
ไม่ได้แปรงฟันยังดีได้ยังได้พี่เออน้ำไม่อาบของแท้
น้ำไม่ได้อาบ
ซื้อกากก็ไม่ได้ซื้อครับซื้อที่ Tokyo นะครับ เจอกัน Tokyo ครับ
จริงๆเรา plan เอาไว้ว่าเราจะออกจากที่นี่ประมาณเที่ยง แล้วก็แวะซื้อ Welcome Suica ซะให้เสร็จเรียบร้อย แต่กลายเป็นว่า
ได้ป่ะ
เจ้าหน้าที่อ่ะเขาจองนาริตะเอ็กเพรสให้ขบวน สิบเอ็ดสี่แปด นะครับ ซึ่งเร็วกว่าแผนมากๆ ทำให้ทุกอย่างผิดแผนไปหมดครับ จากสนามบินนาริตะถึงสถานี Tokyo ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
เป็นยังไงคะ
อะไรนะ
เป็นยังไงคะ
เก็บ มีคนพาไปนั่งที่สิบสองอ่ะมีคนพาไปนั่งที่เบอร์สิบ
จำได้แต่
รถขบวนเบอร์สิบ
อุ้ยตรงเวลามาก สี่สิบแปดปุ๊บออกเลยครับผม
Tokyo ตอนสิบสองสี่สี่
เจอกัน
ความคิดแรกคือเราตั้งใจว่าจะขึ้นมางีบบนรถไฟสักชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไฟล์บินเราตีสองถึงนี่สิบโมง นอนไม่พอแน่ๆนะครับ แต่ด้วยความแบบ น่ารักตะมุตะมิความศิวิไลของประเทศบ้านเขาเมืองเขานะครับ ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะ นั่งมองวิวเพลินๆไปตลอดทางนะครับ เผลอแป๊บเดียวรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็แบบจะถึง ปลายทางซะแหละ ถึงสถานี Tokyo นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยเลขตัวเดียวเลย สิ่งแรกที่เราทำคือ งัดเสื้อหนาวในกระเป๋าเดินทางออกมาใส่กันก่อน แล้วก็ตามล่าหา JR East Office นะครับ เพื่อซื้อ Welcome Suica ซึ่งก็หลงวนเวียนอยู่เป็นเป็นชั่วโมงเลยครับ จนสุดท้ายถามทางเจ้าหน้าที่เขาบอก ในสุดเราก็ได้ Welcome Suica มานะครับ หลังจากนั้นก็ได้เวลาเติมน้ำตาลแล้วก็คาเฟอีนนะครับ จากร้านสะดวกซื้อครีมพับคือดีมากเลยอะ ชอบ ไม่รู้บังเอิญหรือตั้งใจช่วงที่ไปที่สถานี Tokyo นะครับ มีบูธของ Monchichi มาตั้งพอดี ก็คุณแฟนไม่ไหวนะครับ ผมไปเอาคิวนะครับ แต่ด้วยความที่ต้องรอประมาณ สองร้อย คิว เราก็เลยเดินเล่นเรื่อยๆก่อนสุดท้ายก็มาจบกันที่ Pokemon Store ที่ Tokyo Station นะครับ ครั้งก่อนเรามีโอกาสได้แวะ Pokemon Store นะครับ สองสาขานะครับ ที่โกเทมบะเอาท์เลทแล้วก็ที่ชิบูยะ ซึ่งทั้งสองที่เราก็เสียตังค์พอสมควรนะครับ ที่นี่ก็มีอะไรที่ยั่วยวนใจมากๆเลย รวมถึง signature นะครับ ที่เป็นน้องปิกาจูที่สวมหมวกแล้วก็แต่งชุดนายสถานี จริงๆตั้งใจจะสอยนะครับ แต่ คิดว่าน่าจะได้แวะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็เลยยังไม่ซื้อสุดท้ายอดจ้า และหลังจากยอมแพ้กับ สองร้อย คิว ของบูธ Monchichi นะครับ เราก็มาต่อกันที่ Okachimachi นะครับ ซึ่งมีตึกของ GU แล้วก็ UNIQLO ที่ใหญ่มาก เราก็จะได้พวกอุปกรณ์ accessory กันหนาวนะครับ จากที่นี่ ครบเกือบครบเลยแหละ เพราะว่าราคาค่อนข้างดีกว่าประเทศไทยนะครับ ทั้งในเรื่องของ rate เงิน แล้วก็ในส่วนของ เอ่อการใช้ tax free ด้วยครับผม และนี่ก็คือผลประกอบการจาก UNIQLO นะครับ Okachimachi ใช้งานได้ดีจริงๆ นอกจากเสื้อผ้านะครับ เราก็ได้มื้อที่สองใน Tokyo นะครับ เป็นซูชินะครับ ซึ่งเราก็หิ้วติดมากินบนรถไฟ Shinkansen ในระหว่างที่นั่งไปที่สถานี Sendai นะครับ ซึ่งเป็นที่พักของเราคืนนี้
A few moments later.
Sendai ทักครับ เรามาถึง Sendai กันในช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ ซึ่งก็ค่ำแล้วนะครับ ตามสไตล์หน้าหนาวของประเทศญี่ปุ่นครับ และนี่คือที่พักเราคืนนี้
ไปค่ะที่นี่ที่ไหนคะ
โคโค่โฮเทล Sendai Station West
เท่าไหร่นะ
ห้องสองหนึ่งห้า
ราคา
สองพันสามร้อยบาทประมาณ
เอาไปแล้วต่อเข้ามามีช่องใส่เสื้อผ้าเท่านี้
ประมาณไปเนาะ
มีรองเท้าให้ใส่นะ
ใช่ สองคู่ slipper แล้วก็ ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบเปิดออก ครบ ที่นอน ก็ดูใหม่นะ มีทีวีด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่า จะเป็นสมาร์ททีวีไหม
ว้าวมีชุดนอนให้โอเค
จบการรีวิวเท่านี้เจอกัน part ต่อไป
ต่อไปเราจะกิน เอ่อลิ้นวัวย่างกันนะคะ มา Sendai ต้องกินลิ้นวัวย่างเพราะว่าวันนี้กินแค่ข้าวปั้นกับขนมปังมา เศร้าเหลือเกิน
โรงแรมนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานี Sendai นะครับ ประมาณ สอง ล็อกถนน ซึ่งก็ถือว่าเดินได้นะครับ สภาพโดยรวมคือดีมาก
อยู่ไหนนะคะ
อยู่ Sendai ค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย
เอ่อมาหาลิ้นวัวทานนะคะ แต่ก่อนจะไปลิ้นวัวเราจะไปหาที่ช้อปปิ้งก่อน
วันนี้วันนี้ช็อปไปเท่าไหร่แล้ว
รู้สึก รู้สึก accessory ความหนาวมันยังไม่พอ
อืม แต่ปากฉันฉ่ำมากเลย
ก็เธอทามาซะเยอะเชียว
กลัวปากแห้งไงอากาศมันหนาวตอนนี้นี่ประมาณสามองศา
ตอนนี้เนี่ยหน้าแห้งแล้ว
ไป ได้อะไรบ้างนะคะเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ราคา
พอดีเขาไล่ออกจากร้าน
กำลัง กำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม พนักงานมาบอกปิดสองทุ่ม
ที่ Sendai นะครับ ร้านรวงต่างๆจะปิดประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะครับ ซึ่งก็รวมถึงร้านลิ้นวัวย่างที่เราวางแผนจะไปด้วย เราใช้เวลาหากันอีกนานเลยทีเดียวกว่าจะเจอร้านที่แบบปิดดึกหน่อยนะครับ
เราจะมากินเนื้อลิ้นวัวกันนะจ๊ะ เราเพิ่งหาเมื่อกี้เลย
สูตรโบราณ
ไม่รู้ต้องจองหรือเปล่าก็ไม่รู้
สำหรับร้านที่เราแวะกันมานะครับ ชื่อร้าน Kisuke ครับ ในส่วนของสถานที่ตั้งนะครับ เดี๋ยวจะแนบไว้ในช่วงท้ายคลิป เนื่องจากเรามาเป็นเวลาก็ใกล้จะปิดร้านแล้ว เพราะฉะนั้นเลยไม่มีคิว เราสามารถเข้ามาแล้วก็สั่งอาหารได้เลย ข้อดีของที่นี่ครับ คือเมนูอ่ะมีทั้งรูปแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับชาวต่างชาติ ใช้เวลารอไม่นานเราก็ได้อาหารที่เราสั่งครับผม ตรงปกมากๆ น่ากินมากๆ แทบอยากจะให้มีกลิ่นออกมาจากคลิปเลยครับ พากไปก็หิวไป นับเป็นมื้อแรกที่เป็นจริงเป็นจังบนแผ่นดินอาทิตย์อุทัยนะครับ มื้อนี้เราสองคนก็หมดกันไปประมาณ สี่พัน ปลายๆ ใกล้ๆ ห้าพัน เยนครับ
ในที่สุดเราก็ได้กินลิ้นวัวแล้วนะคะ เพราะว่าร้านนี้ปิดช้าที่สุด ร้านอยู่ที่ชั้น สาม เอฟ นะ
อยู่ตรงอยู่ตรง G-Shock อะ
ใช่ คือร้านนี้นะจ๊ะเราก็ขึ้นบันไดขึ้นไปที่ชั้น สาม เอฟ นะ เรามาร้านใกล้ปิดแล้ว ก็เลยไม่มีคิวนะจ๊ะ เข้าไปได้ทานเลย รสชาติโอเคเลยนะเนื้อลิ้นวัวก็นิ่มดี
ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ใช่
แล้วก็ข้าวข้าวข้าวบุฟเฟ่บอกเลย
ราคา ใช่ เลือกได้ว่า
สามารถเพิ่มเป็นข้าวแบบ size big ได้อะ
ใช่
ผู้ชายนี่กินแบบถ้าเป็นผู้ชายไซส์ปกตินี่คือจุก
ใช่ แล้วเขาก็จะได้มา ถ้าเราสั่งไปเซ็ตก็จะมีข้าว แล้วก็จะมีซุปหางวัวนะ ใส่ต้นหอมมาจุก
ต้นหอม ตอนแรกนึกว่าเห็ดเข็มทอง
ๆ มีเธอคิดคนเดียว เขารู้กันอยู่แล้วว่าซุปหางวัวต้องใส่เอ่อต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็ใส่มาจุกๆ ใครไม่กินก็น่าสงสารนะ กินแรงมาก แต่ว่าเนื้อที่ใส่มาในซุปนะคะ ก็คือเปื่อยๆนะ นี่อยู่ที่ตึกนี้นะจ๊ะ นี่รูปเห็นไหม ข้างบนดูเธอดูข้างบนนี้ น่ะน่ะ
อ๋อ
เออ เป็นรูปวัว ทางเข้าก็อยู่ติดกับ
เรา
G-Shock แล้วก็ติดกับ Family Mart นะจ๊ะ
ถ้าว่างก็แวะกันมานะจ๊ะ
หนาว
เสร็จจากทานลิ้นวัวเราก็มาเดินเล่นกันต่อที่แถวแถวอาเขตนะครับ ก็ร้านรวงยังพอมีเปิดบ้างสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนยังคึกคักอยู่ด้วยความที่มันมีแบบ หลังคา บรรยากาศก็เลยไม่ค่อยหนาวมากเมื่อเทียบกับกลางแจ้งนะครับ
นี่โรงแรมนี้หรือเปล่าหรือไม่ใช่วะ
ไม่ใช่ นั่นน่าจะเป็นชื่อว่า Green Plus มั้ง Green Plus หรือ Premium Green นี่แหละ
เราดูอะไรแฟมิลี่มาร์ทไหม กลับกันเถอะเราจะหาขนมอะไรไหมอ่ะ กระปุกในแฟมมาร์ท
มาดูดิ สวัสดีเช้าวันที่สอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง นะคะ
ครึ่งแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถไฟจาก Sendai ไปยามากาตะนะคะ
แต่จะแวะยามาเดระก่อน
ใช่ วัดที่มีบันไดพันขั้นนะคะ อันนี้ก็คือสมองเบลอๆนิดนึงง่วง
อืม
เมื่อคืนนอนประมาณห้าทุ่มครึ่งได้นะคะ แต่ว่าเราไปเดินข้างนอกอะเพราะแวะ Family Mart แวะลอสันนะคะ ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งเนาะ
อืม
เขาก็เริ่มจะไม่ค่อยมีคนแล้วแหละ
อืม
นะคะ เขาเขานอนเร็วนะ เมื่อวานก็ เอ่อ สรุปเมื่อวานคร่าวๆ เรามาถึงนาริตะ ลงเครื่องสิบโมง
สิบโมงสักสิบโมงสี่สิบ
ใช่ สิบโมงสี่สิบ แล้วเราก็ เดินแบบสับออกมาแบบแทบจะเป็นคนแรกๆของลำเลย
ผ่านทั้งตมผ่านทั้งเอากระเป๋าแล้วก็ผ่านศุลกากรคือไวมากคือ
เออ ไวมากใช่
สิบเอ็ดโมงนิดๆเอง
แล้วสรุปเราก็คือไปรอกระเป๋า แต่ว่าระหว่างรอเราก็เปลี่ยนข้างในใส่ Heattech นะคะ เพราะว่าสัมผัสได้ถึงความหนาวนะคะ พอใส่ Heattech เสร็จปุ๊บก็ยืนรอกระเป๋าอีกพักหนึ่งกว่าจะได้กระเป๋า พอได้กระเป๋าแล้วปุ๊บเราก็มาซื้อตั๋วมาแลกตั๋ว แลกตั๋วโตเกียวไอพาสห้าวัน
เจ อาร์ East Pass
เออ เจอาร์อี
ห้าวัน
พาสห้าวัน
ก็แลกที่ตัวเอ่อแลกตั๋วที่ JR East Office แหละ
ใช่
ก็มีคิวนิดหน่อย คือถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราไปช้ากว่านั้นจะมีคิวแต่ว่าโชคดีว่าเราไปถึงก่อนคิวเลยยังไม่เยอะก็เลยแป๊บหนึ่งก็ได้มาเจ้าหน้าที่ก็
พบไม่ถ้าเรามาช้า ใช่ ใช่
service ดีมากเขาก็ จองตั๋ว ไอ้นาริตะเอ็กเพรสเข้า Tokyo ให้พร้อม
ใช่
ตอนอ่าสิบเอ็ดโมงสี่สิบคือตอนแรก plan จะซื้อ
สักเที่ยวเลยนี่
Welcome Suica ซะหน่อยก็ไม่ได้ก็ได้มาซื้อ
อ่า
Welcome Suica ที่สถานี Tokyo ก็
ใช่
วนหาประมาณหนึ่งสุดท้ายถามเจ้าหน้าที่
ใช่
ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
คือที่ช้าที่สุดของเราเมื่อวานก็คือ
ลง
ลงในโตสถานี Tokyo เพราะว่ามันใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ไปแวะเอ่อช็อป Monchichi ที่เขาเปิดชั่วคราว
แต่คิวที่เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยยี่สิบหก
ตอนนี้เขาเรียกก็คิวเท่าไหร่คะสองร้อยไปไป
สองร้อยแปดสิบ รอจนถึงแค่สามร้อยยี่สิบไม่ไหว
เขาบอกเขาบอกประมาณสองชั่วโมงอ่ะเจ้าหน้าที่อ่ะ
รอจนแค่สามร้อยยี่สิบไม่ไหวไม่ได้เข้าก็เลยเออตัดใจไว้เดี๋ยวค่อยมาวันหลัง
อืม
จากนั้นเราก็มาที่ Ueno
Okachimachi
เออเราลงโอสถานี Okachimachi
แล้วก็
ก่อน
แวะ GU UNIQLO ซื้ออุปกรณ์กันหนาว
ใช่ ใช่พอซื้ออุปกรณ์กันหนาวเสร็จก็ลงไปชั้นล่างสุดเขาจะมีเหมือน
เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมีขายของสดเนี่ยก็ได้ของมากินรองท้องซูชิ
อ่า ใช่ ซื้อชูชิมาแล้วก็ไปกินบนรถ Shinkansen ระหว่างนั่งไป Sendai
อืมก็ประมาณสองชั่วโมงถึง Sendai ประมาณหกโมงครึ่งละ
ใช่พอถึง Sendai ก็แวะมาเช็คอินที่โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมโคโค่
โคโค่โฮเทล Sendai West Station
ใช่ค่ะโรงแรมถือว่าใหม่มากแล้วก็เราว่าโอเคเลยอะดี
อืมของของดีค่อนข้างดีและสะอาดแล้วก็ เสียงไม่ดังนะและของก็ครบแล้วก็ดูใหม่ทีวีก็
ใช่
ต่ออินเทอร์เน็ตได้ห้องน้ำก็ดี
ใช่ทีวีดู YouTube ได้นะคะแล้วเราก็พอเราเอาของมาเก็บเรียบร้อยเราก็ออกไป สำรวจแถวนี้นะแล้วก็ได้ไปเดิน GU แต่ว่าเขาปิดสองทุ่มครึ่ง
อืมเราเข้าไปตอนสักทุ่มสี่สิบห้าได้จนพนักงานมาบอกว่าจะปิดแล้วอะไรเงี้ย
เออ อืมก็เลยต้องออกมาแล้วก็เลยได้ไปกินลิ้นวัวย่างนะคะ มองหาอยู่ประมาณสามสี่ร้าน
อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันเริ่มดึกแล้วเราไม่รู้ว่าเขาปิดเร็ว
อืม
ได้ไปร้านที่ปิดเออ
ประมาณสี่ทุ่ม
ใช่เพราะแต่ละร้านอะถ้าเขาปิดสี่ทุ่มอะปิดครัวเขาจะปิดสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มหรือสี่ทุ่ม อืม
อืมเขาจะปิดก่อน
ซึ่งซึ่งร้านส่วนมากเขาจะปิดประมาณสักสองทุ่มสองทุ่มกว่าอารมณ์เหมือน GU อ่ะคือมัน ไม่ไม่แน่อาจจะไม่ใช่เมืองที่ใหญ่เหมือน Tokyo ที่เปิดดึกอะไรประมาณเนี้ยประมาณสักสองทุ่มก็เริ่มเงียบ
ใช่
อืม
ก็แวะกินลิ้นวัวแล้วก็เดินเข้าฟิมิลี่มาร์ทเดินดูนู่นดูนี่เดินดูดองกี้นะคะ
อืมมาเดินโซนแถวๆอาอาเขตอาเขต
เดินเล่นแถวนี้ ใช่แล้วก็กลับมาที่พักแล้วก็พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปลุยกันต่อค่ะ ไปเลย